OHO ลูกทุ่ง โอ้โห วันนี้
สนับสนุนโดย ดี เอ็ม Record ศิลปินน้ำกนกวัน ผลงานเพลงขอพรแม่ย่าชอบคนมีกระตังและดาวไม่ลืมดิน
แล้ววันนี้เราก็อยู่กับร้านที่สวยงามเหลือเกินน้องทิพย์ครับร้านบีดบาร์โพแก้วครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อยู่กับอีกสองท่านนะคะ ซึ่งก็เป็นหุ้นส่วนแล้วก็บริหารอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ พี่บอยแล้วก็พี่เก๋ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ
วันนี้นะฮะเราก็มารบกวนอีกแล้วหลังจากที่สัปดาห์ก่อนเราไปรบกวนที่บีดบาร์สาขา
ใช่
รัตนาธิเบศร์
อันนั้นเป็นเครือข่ายเดียวกัน
ใช่ครับ
นะฮะเจ้าของเดียวกัน
ครับ
นะครับแล้วรูปแบบการจัดร้านก็เหมือนเหมือนกัน
คล้ายๆกันฮะแต่อันนี้จะเน้นแนวออกท่าเรือนิดนึงสไตล์ท่าเรือแล้วก็เอ่อชายหาด
คล้ายๆกัน อืม ครับคอนเซ็ปต์ทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับถึงคิดแบบนี้
เอ่อทางหุ้นส่วนใหญ่เขาต้องการเอ่อเหมือนกับให้ มี ทะเลอยู่ภายในเมืองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อแล้วก็บรรยากาศแบบเด็กก็มาดูสวยงามนะ
อ๋อ
ครับ
น่า
ก็คือยกทะเลมาอยู่ในใจกลาง
ครับ
อืมนะ
เมือง
ใช่
ฮะนะฮะ
อืม
วันนี้นอกเหนือจากคุยกันแล้วเนี่ยอาหารอาหารที่เขาโอ้โห
เออ ที่ขึ้นชื่อเลย
นำเสนอมากอันนี้มีอะไรบ้างครับมีอะไรบ้าง
ใช่นี่ อ่ะเริ่มจากตรงนี้ก่อน
เอ่อ
ปลาอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เกล
ไม่ต้องแย่งกันค่ะไม่ต้องแย่งกัน
อันนี้ปลาอะไรปลาอะไร
ไม่ต้องแย่งกันอันนี้คือปลาอะไรคะ
อันนี้ปลากระพงทอดสมุนไพรครับ
โอ
เออปลากระพง้ก็อร่อยอยู่แล้วไปทอดอีก
ครับ
เป็นทอดสมุนไพร
แล้วเป็นสมุนไพรด้วย
ครับผม
นะน้องทิพย์จะลองไหมฮะ
ได้ค่ะพี่เอ เรื่องของการกินนี่ขอให้บอกนะคะ
เออ คือจริงๆวันนี้ค่าตัวไม่ต้องจ่ายนะจ่ายเป็นอาหารนะฮะ
ฮะ
อันนี้ทำทำทำยากไหมฮะทำยากไหม
เอ่อ
พ่อครัวเขาทำยาก
นิดหน่อยครับไม่ไม่ยากมาก
เพราะต้องไปทอดให้กรอบด้วย
ใช่ครับ
พี่เอบอกถ้าเกิดถามแบบนี้ไปเชิญพ่อครัวมาด้วย
แล้วต้องใส่สมุนไพรไม่สูตรทางร้านเลยไหมครับ
ใช่ครับ
เฉพาะทางร้านเลย
ครับ
อันนี้คือเราต้องกินจิ้มกับอะไรคะ
ซีฟู้ดไหม
ซีฟู้ดก็ได้ครับหรือว่าจะทานกับสมุนไพรเลยก็ได้ครับ
อ๋อซีฟู้ดหรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้
นี่ฮะเมื่อกี้ขนาดทานข้าวมาแล้วนะฮะทานยังทานได้อีกนะฮะ
อ๋อ มาเมื่อกี้นี้แค่ชิม อืม ก็ต้องกินกับพวกสมุนไพรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับหลังกล้องไม่ได้หวานได้กินทุกคนนะฮะหลังกล้องนะฮะ
อืม อันนี้คือทุกคนมาที่ร้านจะต้องสั่งเมนูนี้
อืม
ครับผม
ใช่ครับ
ส่วนใหญ่ครับ
อ๋อ
คือคือเท่าที่ทั้งสังเกตเห็นคือบรรยากาศร้านในครอบครัวช่วงเย็นเนี่ยนะแล้วอาหารแบบนี้นะ เอาละชิมก่อนนะอ้ำละมุนในลิ้นไหมในปากไหม
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
อ่านะฮะนี่คือ ปลากระพง
ทอดสมุนไพร
ทอดสมุนไพรนะครับ
อืมพี่จะบอกนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมนะคะ ที่มาที่ร้านเนี้ย แล้วสั่งเมนูเนี้ย คุณอย่าเพิ่งจิ้มกับน้ำจิ้ม
อ๋อเหรอ
ใช่ แล้วคุณกินอย่างที่พี่บอยบอกก่อน
ครับ
ก็คือกินกับสมุนไพรไปก่อน
อืม
แล้วคุณจะสัมผัสถึงเนื้อของปลาที่มันอร่อยมาก บวกกับสมุนไพร
คุณอยู่กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์มาก่อนหรือเปล่า
เอาอันนี้จริงๆ อันนี้เราบอกจากความรู้สึก
เออนะฮะนะเอามาอีกเมนูหนึ่งอันนี้หน้าตาสวยงามมาก
อืม
ปลาหมึกเอ่อยัดไส้สามรสครับ
ครับจำได้นะไม่ต้องดูโพยนะฮะจำได้นะมึงอย่าให้ตามรถนะฮะ
ครับ
นะครับมันยังไงบ้างยัดอะไรยัดหมูนี่แหละครับ
เอ่อเป็นมันกุ้งฮะแล้วก็หมูสับนิดนึงครับ
อืมผมก่อนนะไม่ต้องชิมอะไรเลยนะ
อืม โอ้โหน้ำ
โอ้นี่มันมันมันจะหมูเยอะหน่อย นะฮะโอ้มีแต่หมูอ่ะ
อืม
ก็จะมีกุ้งผสมด้วยฮะ
เออไม่เป็นไรครับนี่ฮะ
ผสมกับหมูสับ
นะครับ
แต่ตอนนั้นอร่อยค่ะพี่เอ
ครับ นะครับนี่นะครับอืม
เป็นไงคะ
ข้าวเปล่าเลยนะครับดีฮะ
อ่าทานกับข้าวอร่อยครับ
ข้าวเปล่าเลยมากอืมนะครับ นี่คือเมนูเด็ดอีกอย่างหนึ่งของทางร้านเหมือน
อืม
ครับ
กันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อ่าสี่เซียนครับ
สี่เซียนมีอะไรบ้างฮะมีกุ้ง
ครับ กุ้งปลาหมึกหอยแมงภู่ฮะแล้วก็ปู
อืม
ครับ
อืมก็เลยเป็นสี่เซียนแล้วถ้าเกิดคนส่วนมากคือมาก็ต้องสั่งอย่างนี้เลยเหรอคะ
ฮะ
ใช่ครับ
อืม
วันนี้เปิดเราเปิดมานานยังครับร้านนี้
เอ่อประมาณ
เปิดมา
สาขานี้
แปดเดือนได้ครับ
แปดเดือนได้
ครับ
เดือนวูกระแสตอบรับเป็นไงบ้างคะ
ก็โอเคครับ
อืมแล้วเรื่องที่จอดรถอะไรอย่างนี้คือแบบมีทุกอย่างแบบ
อ๋อมีฮะมีโซนจอดรถอยู่ด้านด้านข้างร้านเนี่ยครับ
ถ้าเกิดเรามา
กว้างขวาง
กว้าง
นี้ก็คือไม่ต้องกลัวเรื่องจอดที่เอ่อที่จอดรถเลย
ใช่ครับ
อืม
จอดได้ประมาณเกือบ ร้อยคันได้
โอ
อืมนะครับแนะนำเส้นทางหน่อยฮะถ้าถ้าคนที่ชม
้
OHO ลูกทุ่งแล้วจะมา
เอ่อถ้ามาจากนวมินทร์นะฮะก็มุ่งหน้าที่ไปทางบางกะปิแล้วก็จะมีแยกที่เลี้ยวขวาเข้าโพแก้วครับร้านอยู่ตรงหัวมุมเลย
ครับ ครับแต่ถ้ามาจากลาดพร้าวร้อยหนึ่ง
ครับ ฮะ
ก็ตรงยาวมา
ครับวิ่งสุดซอยที่จะตัดออกนวมินทร์เนี่ยครับ
ครับนะก็ง่ายๆไม่ไม่มีอะไรยากเบอร์โทรของร้านเอาเบอร์นั้นเลยใช่ไหมฮะ
อืม ค่ะ
ได้ครับ
อืม
บอกพี่บอยพี่บอยบอกแล้ว
เบอร์ร้านหรือเบอร์บอยฮะเนี่ย
เบอร์ผมเองอะ
เบอร์พี่บอยเอง <laughs> พี่บอยแจกเบอร์ตัวเองจ้า
อันนี้ถ้าเกิดใครดูรายการนี้อยู่แล้วจะมาจะมีส่วนลดไหมเนี่ย มีส่วนไหมฮะ
อ๋อมีมีครับฮะถ้าบอกว่ามารายการโอ้โหนี่ก็ลดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ
มีฮะ อ่าโอ้โหลูกทุ่งครับ
อ๋อ
ครับ
ลดสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามาสิบคนก็กินฟรีนะฮะ
โอ้โหเดี๋ยวนะ มันไม่เกี่ยวกันเลย
อ๋อ ลดสิบเปอร์เซ็นต์ไงว่าคนสิบคนก็กินฟรีวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับร้านสวยมากๆต้องชื่นชมอีกครั้งนะครับ
ไม่เกี่ยวเลย เออ
ขอบคุณครับ
ใครที่ชมอยู่นะฮะก็แวะมานะครับรับรองได้ว่าอาหารอร่อยถูกใจบรรยากาศดีเด็กๆก็มาได้
ถูกต้องแล้วค่ะนะคะแล้ว
ช่วงเย็นๆแล้วก็มีดนตรีสดด้วย
ใช่แล้วค่ะมีทั้งดนตรีสดนะคะแล้วก็ส่วนใครนะคะที่บอกว่าอุ๊ยทานด้านนอกแล้วนะคะแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะต่อแต่ไม่รู้ว่าแบบจะไปที่ไหนหรือว่าขี้เกียจที่จะไปที่อื่นก็ด้านในก็ได้เป็นโซนผับใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
อ่านะคะก็สามารถที่จะไปต้อนรับกับกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็มีดนตรีด้วย
อืม
ใช่ครับ
อืม
จะฝากอะไรหน่อยไหมฮะไหนๆ กับทางรายการ
ก็เรียนเชิญท่านผู้ชมนะฮะ เอ่อแวะมาชิมอาหารแล้วก็บรรยากาศดีๆที่ร้านได้นะครับ
ครับ
ค่ะ
เจอกันแน่นะครับกับสองคนนี้
ร้านบีชบาร์นะคะ
บีสตาร์ ครับและอย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้ครับว่าเราจะคุยกับศิลปินรับเชิญของเราวันนี้ครับเจ้าแม่แดนซ์อีกคนหนึ่งครับคุณ
ถูกต้องค่ะ
คุณปิ๋มซีโฟสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกับช่วงนี้เลยนะคะโอ้โหวันนี้ที่
สวัสดีค่ะ
ใช่
เราจะมาเมาท์มอยกันค่ะในเรื่องราวชีวิตของพี่ปิ่มโดยเฉพาะเลย
ครับ วันนี้ไม่ค่อยสบาย ใช่ไหม
แต่ อ๋อไม่สบายเหรอคะ
ไม่ค่อยสบาย
คือเป็นคนพูดน้อยปกติอยู่แล้วเออ
อ๋อจริงเหรอคะ
เห็นอย่างนี้เธอพูดน้อยนะ
วันนี้ไม่สบาย
เดี๋ยวนะจากบุคลิกที่ทิพย์ได้เสพข่าวของพี่
ค่ะ
เสพข่าวใช้คำว่าเสพข่าวเลยนะฮะ
เขามาเนี่ยนะ
เสพข่าว
ถูกต้องเพราะว่าไม่ค่อยได้เผือกเรื่องชาวบ้านสักเท่าไหร่แต่ว่า <laughs> ไม่แต่ว่าจริงๆอ่ะคือพี่ปิ่มน่าจะเป็นคนที่บุคลิกชอบเมาส์ชอบคุยอะไรอย่างนี้จริงๆ
ปกติก็ชอบค่ะ ถ้าเกิดแบบเจอคนที่แบบเออสนิทสนิทมากๆก็น้ำไหลไฟดับเหมือนกัน
สนิท อืม
ค่ะแต่พอ
อ๋อแต่ว่าโดยปกติจะไม่ช่วยพูด
ใช่ ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ยังไม่คุ้นก็จะไม่พูด
อืม
ครับ
จะไม่อะไรอย่างนี้ แล้วยิ่งออกสื่ออะไรเงี้ยก็จะแอป
เออ แอ๊บนิดหนึ่งอ๋อ
แอปคือแอปไม่พูดหรือแอปพูด
แอปไม่พูดเออเดี๋ยว
แอปไม่พูด
เออ
คนรู้ว่าแบบเป็นยังไง
เออเหยียบตัวตนไว้
อืม
ใช่ใช่ใช่
อืมแต่ว่าเธอจะบอกชาวโลก
<laughs>
ไม่ใช่
ตลอดผ่านผ่านผ่านทาง
เออ
Facebook ผ่านทาง
ค่ะค่ะค่ะ
เออ
Instagram ตลอดเวลา
อาแต่ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจากข่าวที่เราได้ติดตามมา
นะฮะนะฮะ
ก็คือเรื่องราวของชีวิตของพี่ปิ๋มเองแล้วก็บวกกับตัวตนของพี่ปิ๋ม
อืม
เห็นพี่เอบอกว่าพี่ปิ๋มเป็นคนชอบทำบุญมาก
ใช่ค่ะก็จริงๆแล้วจะบอกว่าเอ่อ
อืม
ส่วนตัวแล้วก็คือเชื่อเชื่อในเรื่องของบาปบุญคุณโทษอะไรอย่างนี้อยู่แล้วแต่ว่าเอ่อคิดว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาชีวิตเยอะแยะเราก็มานั่งทบทวนว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรเราก็ก่อกรรมดีเราไม่เคยทำกรรมกรรมไม่ดีอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเป็น
อืม ค่ะ
โทษกรรมอีกแล้วก็ไม่รู้อ่ะก็เออ
<laughs>
<laughs>
มันอาจจะเป็นแบบเรื่องราวในอดีตที่เราเคยกับ
ครับ
ชาติที่แล้วหรืออะไรอย่างนี้เป็นเป็นความเชื่อของคนไทยอะนะคะก็เลยคิดว่าเราน่าคือมันแก้ไขอะไรไม่ได้เราก็ควรที่จะทำทำทำบุญเพื่อให้มันทุเลาดีกว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะแบบเจออะไรหนัก
เออค่ะ อืม อืม
ช่วงนี้เลยทำบุญ
ไปมากกว่า
อุ๊ย
เยอะพอกันนะฮะทำบุญด้วยกันทั้งคู่เลยนี่ก็ครับนี่สาย
<laughs>
ค่ะ
บุญเหมือนกัน
สายบุญใช่ไหม
อุ๊ยสาธุค่ะพี่ปิ๋
สายบุญเหมือนกัน
เกิดปีไหน
มค่ะ ปีมะโรงค่ะ
อ๋อสายบุญนี่ก็สายบุญ
สายบุญ จริงๆย้อนกลับไปนิดนึงในอดีตตอนนู้นแรกๆเลยนะพี่เคยสัมภาษณ์พี่ปิ่มไว้ในวิว
อืม
เอ เอ็ม จำได้ไหมสมัยก่อนที่
จำได
เอ เอ็ม
อืม
้
นะครับแล้วทำเป็นเทปเทปไว้
ค่ะ
เออ
แล้ววันนั้นเนี่ยต้อง on air วันเสาร์
อืม
พี่ก็อยู่บ้านปกติ วันนั้นตอนกลางวันมีข่าวปิ๋มซีโฟถูกยิง
โอ้
อืม
วันนั้นเลยพี่ก็เปลี่ยนเทปจากที่ออกวันอาทิตย์นะโทษทีวันอาทิตย์
ค่ะ
ออกวันเสาร์เลย
เออ <chuckles>
ออกวันเสาร์ก่อนออกวันเสาร์เร็วออกคืนนั้นเลยวันนั้นจำได้ไหมที่ที่ถูกยิงตอนหลายปีมามานานนานมากแล้วข่าวใหญ่
มันเกิดเหตุการณ์อะไร
สามปี
อันนั้นเป็นครอบครัวเก่าเขาก็เรื่องเรื่องหน้าหนึ่งแหละขึ้นหน้าหนึ่ง
ขึ้นนะคะ อ๋อ อ
แต่เราตกใจืว่าเฮ้ยฉันสัมภาษณ์ปิ่มพี่โบไว้แล้วปิ่มพี่โบถูกยิงวันนั้น
ม
อืม
และผ่านพ้น
โอ้เดี๋ยววันนี้ไม่นะ พี่
<laughs>
วันนี้ถือว่าเรามาคุยกันถือว่าเรามาเจอนัดคุยกันกิน
จะ
เจอหลายเที่ยวแล้วเจอหลายเที่ยวแล้ว
ข้าวเออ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 ไม่
เออ
สัมภาษณ์หลายรอบแล้ว
ไม่ไม่ไม่วันนี้เราสัมภาษณ์คือคือคือวันนี้มันเราไม่ได้สัมภาษณ์กันเรามานัดกันกินข้าวเออเออเออ
จะไม่เกิดเหตุการณ์นั้นอีกใช่ไหมคะ
คิดคิดไปได้นะอะไรเงี้ยแต่ก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมาตอนนั้นรู้สึกว่าแย่มากชีวิตแย่มากเลยนะ
พี่พี่เออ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  ค่ะ สิบสามปีสิบสามสิบสามปีค่ะ
ผ่านมาด้วยวิธีการยังไงฮะวิธีคิด
อืม
เออจริงๆแล้วก็กำลังใจจากบุคคลรอบข้างมันก็สำคัญมากๆอะนะคะแต่ว่าสำคัญจิตใจของตัวเองกำลังใจของตัวเองอะมันจะสำคัญมากมากมากกว่าอย่างอื่น
อืม
อืม
กว่าจะผ่านพ้นมาได้มันก็ทรมานมากทรมานมากถึงมากที่สุดคือแบบนอนฟังเพลงอะไรนะนอนฟังเครื่องไฟอะไร
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อย่างเงี้ย คือดูทีวีเห็นเพื่อนพ้องน้องพี่ไปร้องเพลงออกทีวงทีวีแต่ตัวเราตัวเองก็ต้องมานั่งแบบเขาเรียกว่ารักษาตัวเองกว่าจะเดินได้กว่าจะพูดได้กว่าจะคือทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมด
อืม อ
อันนั้นปางตายอ่ะ
ทั้
ืม
ปางตายอ่ะ
งชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกแบบรู้สึกรู้สึกหนักมากอะไรอย่างเงี้ยฉันจะกลับเอาเอาแค่เราจะกลับมาเดินได้ไหม
ครับ
แค่นี้ก่อนไม่ต้องกลับ
อืม
อืม
ไปเต้นได้ไหมยังไม่ถึงขั้นนั้นมันก็หนักหนักมากพอแล้วแล้วก็ไหนจะลูกในท้องอีกอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะ
ครับ ครับ ตอนนั้น
โอ้โฮ
ใช่ แล้วก็ใช้ชีวิตลำบากแต่ว่าก็ก็ต้องหลบหลบซ่อนๆลำบากในที่นี้หมายถึงต้องหลบหลบซ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เพราะว่าตอนนั้นเขาก็เหมือนกับ
อืม
มันเป็นคดีคดีแบบนี้ด้วยนะฮะเราก็ไม่รู้จะ
คดีคดียัง ค่ะยัง
อืม
กลับมาทำร้ายเราหรือเปล่าหรือ
ใช่ยังยังไม่คดียังไม่สิ้น
อะไรยังไง
เพราะเราอยู่ในที่สว่าง
สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะก็
เออ
อยู่ในที่แจ้ง
ต้องหลบหลบซ่อน
แต่ก็ผ่านพ้นมาได้สิบสามปีแล้วนะครับ
อืม โอ
ๆสิบสาม
เผอิญนึกขึ้นได้พอดีว่าเออนึกย้อนไปเราจำได้เหตุการณ์นั้นมัน
้
เออวันนี้เราไม่ได้สัมภาษณ์กันนะ
<laughs> ย้
พี่นัดปิ่มมากินข้าว
<laughs>
ำย้ำย้ำย้ำนะฮะ
เออ
อา ถ้าเกิดทิปถามแทนคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ที่อาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่นะคะ อาจจะแบบเคยได้ติดตามพี่
อืม
อืม
ในช่วงพักหลังที่มานี้นะคะ ก็คือมีข่าวคราวเยอะมาก
ค่ะ
อะไรที่ทำให้มีชื่อ ชื่อของพี่เองคือพี่ปิ๋มซีโฟร์
อืมทำไมต้องซีโฟ
อ่า อะไร อะไรที่ทำให้ขึ้นชื่อตรงนี้คะ
เป็นฉายานี้
ก็สัญญากับค่าย บี ซี Tero ตอนครั้งแรก
ตอนนั้น
อ๋อ
เลยนะคะเป็นศิลปินให้กับค่าย บี ซี Tero แล้วก็เป็นศิลปินน้องใหม่ก็ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยให้ทำอะไรก็ทำให้ให้
ให้เซ็นก็เซ็น
อืม
เซ็นก็เซ็นให้ทำให้ทำให้ร้องเพลงนี้เอาโอเคก็ก็ก็ร้องให้ทำอย่างนี้ก็คือทุกอย่างเป็นเป็นเป็น
อืม
plan อะไรมาหมดแล้วอะไรเงี้ยแม้กระทั่งชื่อตัวเองเนี่ยก็รู้วันพร้อมๆกับคุณผู้ชมนั่นแหละวันที่วางแผง
อ๋อเขาตั้ง
ว่าตัวเอง
อ๋อ
ให้เหรอ
ใช่ค่ะที่ บีซี
อ๋อ
Tero ตั้งให้ก็คือแบบอยากให้จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นระเบิดลูกเต้นเต้นระเบิดระเบ้อเต้น
อ
เออ
ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ืม
ก็เลยเป็นปิ๋มซีโฟร์
ก็เลย ค่ะ
เขาคิดให้ว่างั้น
อย่างเงี้ยเหรอ
เขาคิดให้หมดเลยทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
คือเริ่มอ่ะมาจากการเป็นนักเต้น
ใช่ค่ะ
ตอนที่ตอนที่คนรู้จักก็คือเต้นให้คุณรุ่งสุริยา
ใช่ค่ะเต้นติงนางให้กับ
แล้วทำไมเขาถึงจับไปเซ็นสัญญาร้องเพลงได้
ก็
อืม
ช่วงนั้นก็มีข่าวเยอะเหมือนกันก็ขึ้นหน้าหนึ่งเยอะเหมือนกันปิ๋มติงนาง
อืม
อา
นะคะก็เต้นให้กับคุณรุ่งแล้วก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็มีข่าวรถคว่ำ
อืม
คนอื่นคว่ำแต่คิดว่าเป็นเราอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นหน้าหนึ่งอะไรบ่อยๆก็เขาก็อยากได้ศิลปินที่ร้องได้เต้นได้
อืม อืมอืม
อืม
คือคือพร้อมทุกอย่างอะไรเงี้ยทั้งภาพแล้วก็เสียงทีนี้เขาก็ไปเจ้านายเขาไปเจอในหน้าหนังสือพิมพ์เขาก็เลยอยากรู้จักว่าคนนี้เป็นใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องเนื่องจากตอนนั้นที่เราแบบว่าอายุค่อนข้างจะคือเบญจเพสแล้วตอนนั้นที่จะ
ค่ะ อื ม
ครับ
ที่ที่เซ็นสัญญาอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะรีบก็เลยไม่มีเวลาที่จะเตรียมตัวเลยเลยคือคือจับพลัดจับผลูทุกอย่างแบบจับจับใส่กล่องจับ
อืม
แบบว่าปั้นแต่งแบบอย่างด่วน
อ่ะแล้วเขา test เสียงแล้วยังไงว่าเราร้องได้อะหรือร้องได้อยู่แล้ว
คือไม่ได้ test เสียงเลยคืองานคือคือคือการ test เสียงของนายก็คือว่าวันนั้นจะมีงานเลี้ยงฉลองแชมป์ฟุตบอลของ บี ซี
อ๋อ
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
อืม
แล้วทีนี้เขาก็บอกว่างั้นปิ๋มก็ไปร้อง ฉันเป็นแดนเซอร์ฉันไม่เคยร้อง
อืม <chuckles>
อืม
ร้องไม่เป็นเราทำไงแต่ด้วยความที่แบบว่าเออเอาแบบ
อืม อ่า
ประสบการณ์ที่เราอยู่กับนักร้อง อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่คือแบบว่ามันต้องแบบ perfect อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อา
ก็เซตทีมแดนเซอร์ตัวเองเป็นนักร้องแล้วก็ทำเป็นคอนเสิร์ตเป็นมินิคอนเสิร์ต
อืม
อืม
แบบ
อืม
ที่บีที่ที่ที่คอนเสิร์ตที่เวทีใหญ่มากอ่ะ
อ
ครับ
เราก็ร้องก็
า
งูงูปลาปลาก็ร้องไปแต่ว่าลีลาน่า
เออ
ได้
จะใช้น่าจะพอใช้ได้และแดนซงแดนเซอร์เยอะแยะแล้วจากนักฟุตบอลที่ใส่สูทอยู่อะถอดสูทเหว
ได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ อ่า
มาเต้นี
ยงเต้นบนเก้าอี้เต้นบนโต๊ะโอ้แสดงว่าเราแบบคือแบบว่าเราก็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 ภูมิใจอะไรเงี้ยแล้วเจ้านายก็
อืม
อ๋อ
ดีใจเจ้านายก็แบบเห็นว่าแบบ ใช่
เราทำได้เลย
คุณไปต่อได้
ใช่คุณไปต่อได้ก็เลยเหมือนก็เลยจับ
<laughs>
อ่า
ก็เลยมีผลงานเพลงแล้วก็ผลงานเพลงเพลงแรกอะคะ
ครับตอนนั้นเพลงอะไรเพลงอะไรเออ
เอ่อชอเอ่อชมดออาวอ
ฮะชมด
ชมดอ
ดออา
ออาวอ
อาว
วอชมดาว
ชมดาวนะครับในยุคนั้นก็
อ๋ อ
ค่ะ
ก็เงียบไป
ค่ะ
<laughs> ทำแล้ว
เออ
เงียบไป
ก็เงียบไป
เงียบไปแล้วก็เอ่อมา บี ซี Tero เขามาเซ็นสัญญากับ Sony เปลี่ยน
อ่า
ค่ะ
ค่าย Sony Music
อ่า
ก็เลยเป็นเป็นนักก็คือทำเพลงนำเพลงเก่านำมา cover ใหม่
อืม
อืม
ทำเป็นดนตรีใหม่เป็นดนตรีแดนซ์นะคะแล้วก็มาเซ็นสัญญากับ
ค่ะ
Sony Music เป็นศิลปินค่าย
อ่า
เป็นเพลงเก่ามาทำใหม่
Sony Music เป็นเพลงใช่เป็นเพลงแดนซ์ค่ะ
แล้วกระแสเป็นไงคะ
ก็ดี
อ่า
ดีแล้วก็ดีดีในระดับหนึ่งเดี๋ยวแป๊บนึงนะหนึ่งมันมีอัลบั้มท้าลมห่มรักอัลบั้มที่หนึ่งถึงสอง
อืม
อืม
เป็นตอนนั้นยังไม่มีศิลปินคนไหนที่แบบแดนมากๆมันตัวตัวเลือก
อืม
อืม
น้อยเออน้อยอะไร
อ่าฮะ
อืม
เงี้ยมันก็ก็ก็ขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วปุ๊บก็เออพอดีตอนนั้นมีจะมีเพลงอเซลเฮของ Cat Shop Song ดังมาก
อืมเอาเสื้อ
ค่ะ
อืม
ละเฮ
ใช่ค่ะแล้วก็ทางทาง
ได้แค่นี้นะ
Sony Music ทางค่ายใหญ่ที่สหรัฐอเมริกาก็เขาบอกว่าเขาอยากได้นักร้องท้องถิ่นนักร้องลูกทุ่งของแต่ละประเทศที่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 มีอยู่คือเลือกให้ไปร้องเพลงนี้เป็น
อ่า
cover ของเขา
อ่า
อะไรเงี้ยเราก็ถูกเสนอชื่อ
ค่ะ
เสนอชื่อไปที่ Sony ที่อเมริกาว่าเป็นเป็นเป็นตัวแทนศิลปินไทยเอาไหมแบบนี้โปรไฟล์แบบนี้แบบนี้แบบนี้ประเทศนี้เขาก็จะส่งไปส่ง
อืม
ครับ
ไปส่งไปอะไรเงี้ยเราก็ได้รับเลือกเป็นหนึ่งเดียวในเอเชียตอนนั้น
โอ
ที่ได้ที่ได้ร้องเพลงนี้ตามลิขสิทธิ์แล้วก็ถูกต้องตามลิขสิทธิ์แล้วก็กฎหมายแล้วก็ทาง
้ย ค่ะ
Sony Music ยอมรับ
อ่า
ค่ะให้เป็นให้ร้องเพลงนี้
คือคือภาพของคุณปิ่มเนี่ยจะเป็นภาพแดนซ์อย่างที่เราเท่าที่เล่ามาเนี่ย
ค่ะ
ทำเพลงมาเยอะเหมือนกันนะ
เยอะมาก
ค่ะ
ทั้งโซนี่ทั้ง
แล้วพอ
บี ซี แล้วก็มาหลังๆนี่อีก
พอพอจบพอจบพอกำลังจะแบบว่าโปรโมทอัลบั้มชุดท่าลมห่มรักชุดที่หนึ่งที่ชุดที่สองก็มาเปรี้ยงเปรี้ยงเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุ
อืม อ่าฮะ
ก็เลยต้อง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 หยุดไป
อืม
ครับ
หยุดไปแต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เราก็รู้สึกแบบว่ารู้สึกดีใจเหมือนกันตอนที่ตอนที่อยู่โรงโรงพยาบาลค่ะก็
อืม ค่ะ
รู้สึกว่าถึงแม้เราจะบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังเห็นได้เห็นได้เห็น
อืม
งาน
ได้เห็นเขาเรียกว่าอะไรกำลังใจ
อ๋อครับ
หน้าโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลมีแฟนเพลงมีอะไรอย่างเงี้ยมามาให้กำลังใจ
อืมมาให้กำลังใจ
แล้วก็
อืม
แผ่นผีซีดีเถื่อนเยอะมากหน้าโรงพยาบาลก็ขายดี
ขาย
เหมือนจะปลาบปลื้ม
<laughs> เดี๋ยวนะ
มาตามเป้า
พี่ปิ่มดีใจมากเลยมีเทปผีซีดีเอ่อซีดีเถื่อนของตัวเอง
ซีดีเถื่อน ใช่มาขายหน้าโรงพยาบาลแล้วขายดีม
อืม
ครับ
ากอะไรอย่างเงี้ย
แต่ด้วยบทบาทของตัวคุณปิ่มเองเนี่ยเป็นครูสอนเต้นนะ
เป็นครูค่ะสอนสอนแล้วก็ออกแบบท่าเต้นส่วนมากก็จะเป็นศิลปินที่ค่าย อาร์ เอส อาสยาม
ตอนนี้ที่ที่เห็นเห็นเลยท่าเต้นของคุณปิ่ม
อ๋อเออเออ
ก็มีน้องใบเตยกระแตกระต่ายบลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อ
อืม
โหที่แบบเพลงดังๆที่เราแล้วก็คุณผู้ชม
สโมสรชิมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ๋อ
ก็เป็นคนออกแบบท่าเต้นแล้วก็สอนศิลปิน
เออนะ พูดถึงลิขสิทธิ์เนี่ยน่าเก็บไปคิดนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราสอนเขาครั้งเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
เขาไปใช้ตลอ อนเลย แต่ว่าเราสอนเขาไปแล้วเนี่ยเป็น
ใช่ อืม
อ่า
ท่าเรานะ
อืม
อ่า
เวลาไปร้องเนี่ยคุณเก็บตังค่าร้องเก็บตังค่าเต้นด้วยนะ
อยากเหมือนกัน
เออแล้วเดี๋ยวทาง
แต่ไม่รู้จะทำยังไง
แล้วแล้วเดี๋ยวทางค่ายก็จะติดต่อพี่เออีกทีนึงว่าพี่เอไม่น่าแนะนำพี่ปิ๋มเลย
ใช่ค่ะว่า เออ
แล้ว basic ง่ายๆถ้าพูดถึง basic ง่ายๆในการเต้นเนี่ย
ค่ะค่ะ
เออ
ค่ะ
ถ้าคนยังไม่เป็นเลยน้อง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 ทิพย์เป็นไหม
ไม่เป็นเลยเป็นคนที่เต้นไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลยแต่พอเวลากลางคืนปุ๊บไปเที่ยวเป็นไงมันเป็นโดยอัตโนมัติตึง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 
อุ้ย ที่ไม่เคยที่ที่ไม่เคยเที่ยวกลางคืนเลยค่ะพี่ปิ๋ม
มาสายบุญเธอสาย
น่ารัก
จริง
บุญเธอสายบุญ
สายบุญน่ารักมาก
ๆไม่เคยเที่ยวกลางคืนแล้วไม่เคยแบบเพลงตืดเติร์ดอะไรไม่เคยเลย
อ๋อ
ใช่ฟังเพลงแต่พระพุทธเจ้า
อื
โอนะโม
ม
อีกนิดนึงก็จะปรงแล้วค่ะตัดผม
ตัสสะ
เออถ้าถ้าให้สอนสั้นๆง่ายๆแบบว่า
ตัวเอง เออเอาแบบ step ง่ายๆอะไรอย่างเงี้ย
เอาแบบว่า step ง่ายๆพี่พี่ต้อง
พี่จะเต้นด้วยไหม
keep look ไว้หน่อย
ไม่ต้องคิดหรอกพี่สมมติว่าแอโรบิกหน้าโลตัสอะไรอย่างงี้ไง
เออ
โอ้โห อันนี้ไม่ต้องสอนค่ะพี่เอเขาทำอยู่ประจำ
โอ้โหไม่ใช่ลุงขนาดนั้น
มา
ยังไงฮะ
ก็ง่ายๆค่ะคุณผู้ชมสามารถทำด้วยก็ได้นะคะอ่ะมาจริงๆแล้วจะบอกว่าหัวใจของนักเต้นหัวใจของการเต้นไม่ได้อยู่ที่ท่าไม่ได้อยู่ที่สเต็ป
ค่ะ อ่า
อืม
ค่ะ
อยู่ที่จังหวะ
จังหวะ
ใช่
อืม
ถ้าคุณจังหวะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างก็จะล้มหมดเลยเหมือนนักดนตรีค่ะนักดนตรีถ้าเกิดแบบเอ่อจังหวะไม่ได้เนี่ย
อืม ค่ะ
อืม
จังหวะไม่เป๊ะมันทุก
อืม
ครับครับ
อย่างมันก็จะแบบนั่นไปนะคะ
เริ่มจากไง
อืม
เริ่มจากการนับก่อน
อ๋อ
หัดนับจังหวะก่อน
ครับ
นับ
หนึ่งสองสามตบมือยังตบไม่ถูกจังหวะ
<laughs> เออ
ยังไงฮะ
ตบมา
จริง
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสามสี่อย่าเล่นห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
เจ็ด
เจ็ดแปด
นับเองค่ะหนึ่งสองสามหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ห้าหก แปดเฮ้ยผมผมเต้นได้แล้วเนี่ยผมเต้นได้แล้ว
เออใช่
<laughs> เดี๋ยวนะ
จังหวะมันคือหัวใจของการ
คอม
เออ
เต้นไม่ใช่อยู่ที่สเต็ปอ่ะต่อไปที่สเต็ปอ่ะลองก้าวก้าวขาดูอ่ะหนึ่ง
ค่ะ หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่ได้นี่เราห้า
หก
หกเจ็ด
เจ็ด
แปดได้ยังเออ
แปด อันนี้
เอออันนี้ง่ายอยู่
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
ห้าหก
หก
เจ็ด
เจ็ดแปด
แปดขอ turn หน่อยได้ไหมไขว้ขา
โอ้โหไว
โอ้โหย
ปึ๊บ
ปึ๊บ
ปึ๊บนี่ไงพี่เอ
เออเดี๋ยวเป็นลมนะฮะ
<laughs>
นี่มันนี่คือ basic
ไม่ต้องทำพิธีกรไม่ต้องทำข่าวแล้ว
เหรอนี่ basic เลยใช่ไหม
ไป
ใช
ทุกคนต้องเต้นอย่างนี้
่ ก็ไม่ไม่ไม่ได้เป็น basic แต่เป็นท่าง่ายๆที่ที่ที่ทุกคนน่าจะทำได้
อ๋อ
เออแม่สโลปไงพี่
ค่ะง่ายๆเออเอาใหม่สิทำคนเดียว
เหมือนเหมือน
อืมอืมอืม
หนึ่งสองสามอ่ะหนึ่ง
เออ
ไม่เอา
สองสาม
ไม่ได้ไปทำคนเดียวไม่ได้
เอออ่ะทำด้วยกันหนึ่งสอง
ทำทำยังไง
<laughs> มา
สามก้าวขวาหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
แบบ
แปด
หมุน
ปึ๊บปึ๊บ
ใช่ ถูกต้อง
โอ้ว้า
โอ้โหลูกทุ่ง